สวัสดีค่ะ วันนี้ณชาอยากจะมาแนะนำ สมุดเขียนสั่งจิตผลิตเงินนะคะณชาก็อยากให้ทุกคนนะคะได้ทดลองใช้สมุดเล่มนี้ในการเขียนเพื่อสั่งจิตผลิตเงิน เราสามารถรวยได้ด้วยการสั่งจิตค่ะณชาก็ศึกษาเรียนรู้มาหลากหลายครูบาอาจารย์ แต่ว่าก็มาจบด้วยเพจสัจธรรมแปลให้แล้วนะคะ ว่าชีวิตนี้ของเรามีแต่ความมั่งคั่งเหลือเฟือค่ะ แล้วณชาก็ฝึกนะคะ ทดลองเขียนสมุดสั่งจิตผลิตเงินนะคะ แล้วก็ทำออกมาหลายเวอร์ชันมากๆ หลาย เล่มเลยนะคะ ที่อ่าณชาได้เขียนนะคะณชาจะบอกว่าณชาเขียนไปแล้วประมาณห้าเล่ม เล่มนี้ก็เป็นเล่มที่ห้าแล้วนะคะ วันนี้ สิบจุดสิบ นะคะณชาก็มีโปรโมชั่นมาให้ทุกๆคนด้วย ก็อยากจะให้ทุกคนได้ทดลองเขียนดูนะคะณชาก็จะมีโปรโมชั่นให้ เล่มนี้จากราคาเต็ม สองร้อยยี่สิบสอง บาท วันนี้ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ ก็จะเป็นการเขียนขอบคุณชื่นชมยินดีสำนึกรู้คุณและซาบซึ้งใจในเงินทุกจำนวนที่รุมรักฉันในทุกๆวัน แล้วก็เดี๋ยวณชาจะเปิดให้ดูนะคะ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะคะ ที่ข้างใน นะคะ ในการเขียน ขอบคุณชื่นชมยินดีสำนึกรู้คุณและซาบซึ้งใจในเงินนี้นะคะ เปิดเข้ามานะคะณชาก็จะมีคู่มือการเขียนให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ เพื่อที่จะสั่งจิตผลิตเงินเป็นรายละเอียดคู่มือนะคะ ในการฝึกทดลองเขียนสมุดสั่งจิตผลิตเงินโดยได้ด้วยการสั่งจิตค่ะ นะคะ แล้วก็แผ่นที่สองก็จะมีอธิบายกระบวนการการฝึกการเขียน นะคะ ว่าเราจะสามารถ อ่าเขียนไปเพื่ออะไรนะคะ เป็นการเขียนเพื่อนำพาการเชื่อมต่อเส้นประสาทจากนิ้วมือขึ้นตรงสู่สมองเพื่อสร้างโปรแกรมใหม่ให้กับสมองนะคะ ตรงนี้ก็เป็นศาสตร์ของนิวรอนนะคะ ที่อาณาใส่เข้าไปในเล่มนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ แผ่นที่สามนะคะ ก็จะเป็นการ ที่จะบอกว่าสั่งจิตผลิตเงินเราควรที่จะเป็นผู้ที่ขอบคุณชื่นชมยินดีสำนึกรู้คุณและซาบซึ้งใจในเงินทุกจำนวนที่มีให้ได้ใช้จ่ายในทุกๆวันอย่างมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือค่ะ แล้วจะเกิดผลลัพธ์เงินงดงามงอกเงยอัศจรรย์ได้นะคะ แล้วก็แผ่นต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างในการเขียนขอบคุณชื่นชมยินดีสำนึกรู้คุณและซาบซึ้งใจในเงินที่มีให้ฉันได้ใช้จ่ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างค่ะแล้วก็แผ่นนี้นะคะ ก็จะให้ทุกคนได้เขียนในแผ่นแรกสำหรับการขอบคุณชื่นชมยินดีสำนึกรู้คุณและซาบซึ้งใจในเงิน จำนวนนะคะ ทุกจำนวนที่มีให้ฉัน แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนก็จะได้ฝึกเขียนทุกๆวันค่ะ ณชานะคะก็รักทุกคนเลยนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะได้ฝึกทดลองเขียน สมุดสั่งจิตผลิตเงินนะคะ ในราคาเต็มอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสอง บาท วันนี้นะชาก็มีโปรโมชั่นให้กับทุกคนนะคะ ในราคาพิเศษเพียง หนึ่งศูนย์ ศูนย์ นะคะ ก็คือ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะคะณชาส่งฟรีค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะได้ฝึกทดลองเขียนดู เพราะว่าตั้งแต่ณชาเขียนมานะคะ เงินก็เข้าแบบง่ายๆงงๆ มาบ่อยๆเลยค่ะ เป็นการที่เราสามารถจูนนะคะ ในการสั่งจิตผลิตเงิน แล้วก็รวยได้ด้วยการสั่งจิตจากการที่เราขอบคุณชื่นชมยินดีสำนึกด้วยคุณและซาบซึ้งใจในเงินทุกจำนวนที่มีให้เราใช้จ่ายแล้วพอณชามาดูแล้วณชาก็เขียนมาแล้วทั้งหมดนะคะ ก็เป็นห้าเล่มแล้วนะคะ ห้าเล่มแล้วนะคะ ก็เลยคิดว่าโอ้โห นี่เรามีเงินใช้จ่ายอย่างมั่งคั่งเหลือเฟือ มากมายขนาดนี้เลยเหรอ ก็อยากสนับสนุนให้ทุกคนนะคะ ได้โปรโมชั่นนี้ในราคา หนึ่งร้อย บาทค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วขอให้ทุกคนนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองและก็เงินงอกเงยนะคะ แล้วก็เงินงดงามงอกเงยมาหาทุกๆคนอย่างง่ายๆสบายๆเช่นกันค่ะ เกิดผลลัพธ์เงินงดงามงอกเงยอัศจรรย์ รักทุกคนนะคะ ซี เอฟ หนึ่งศูนย์ศูนย์ แจ้งณชามาได้ค่ะ